มินิคูเปอร์คันนี้นะครับ ผมมาติดตั้ง ยางรถยนต์นะครับสองสองห้าสี่สิบสิบเก้านะครับ เป็น YOKOHAMA รุ่น V เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้เป็นยางสปอร์ตนะครับ แล้วก็ เป็นยางคุณภาพพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผม แล้วก็ติดตั้งในชุด ปรับแคมเบอร์นะครับล้อหลังนะครับ เพราะมินิจะมีปัญหาในเรื่องของการกินยางนะครับ ในส่วนของล้อหลังนะครับ นี่ก็ช่างกำลังทำการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวมารอชมได้เลยนะครับ ว่าติดตั้งเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ มุม นะครับล้อจะค่อนข้างเอียงนะครับ จะทำให้มีการกินยางด้านในนะครับผม เดี๋ยวเราชมครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ผมมาติดตั้งแคมเบอร์ล้อหลังนะครับ นี่จากตอนแรกมานะครับล้อค่อนข้างหุบเข้าค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ตอนนี้นะครับนี่ล้อตั้งตรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม เราทำการตั้งศูนย์นะครับให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ผมก็ส่งมอบนะครับ ผม ขอบคุณมากลูกลูกค้ามากๆนะครับ ที่มั่นใจนะครับ ผมให้บริษัทเรานะครับ ดูแลให้นะครับ ผมยังไงก็ท่านใดสนใจอยาก ทำอะไรแต่งรถเปลี่ยนยาง ทำโช้คอะไรอย่างนี้ก็มาปรึกษาเราได้ครับผมยังไงฝากด้วยครับ